ก่อนใช้งานต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะใช้ตัว BIGBOT เอ ไอ อะค่ะ เราก็มีการใช้งาน เอ ไอ ตัวอื่นมาบ้างแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่า BIGBOT เอ ไอ ก็น่าจะเหมือนกับ เอ ไอ ทั่วๆไปที่เราเคยใช้นะคะ แต่พอได้เข้าคลาสอบรมที่ทาง BIGBOT จัดให้อะค่ะ แล้วก็เป็นคลาสพิเศษที่สำหรับคุณครูที่จะนำไปสอนต่อนะคะ ก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ BIGBOT เอ ไอ มันสามารถที่จะ gen ได้มากกว่าที่เราคิด
ก่อนที่เราจะเริ่มใช้ก็มีความกังวลว่าจะสามารถเอามาใช้งานได้ไหมนะครับจะตรงกับโจทย์ที่เราต้องการให้นักศึกษาทำหรือเปล่า แต่พอลองให้นักศึกษาใช้งานแล้วนะครับ สิ่งที่นักศึกษาคิดบางครั้งนักศึกษาอาจจะยังไม่สามารถทำได้ แต่พอเราใช้ เอ ไอ ในการช่วยปุ๊บเราพิมพ์ prompt เข้าไป นักศึกษาสามารถสร้างรูป mock up สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ได้ตรงตามที่เขาต้องการ
หลังจากรู้จักกับ BIGBOT เอ ไอ เนี่ยปรากฏว่ามันคือการทำงานที่ครบสิ่งที่เราอยากได้ทั้งในเรื่องของงานวิชาการ งานผลิตสื่อ แล้วก็รวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์ต่างๆ
ผมสามารถเขียนแผนการเรียนรู้ได้นะครับทำแผนสมรรถนะ เวลาผมเขียนแผนจะใช้เวลานานมาก เพราะว่าบางทีต้องคิดกระบวนการว่าครั้งที่ หนึ่ง บทที่ หนึ่ง บทที่ สอง จะต้องทำอะไรบ้าง ผมก็เลยลองเอา BIGBOT เอ ไอ เนี่ยมาช่วยในการทำแผนมันเสร็จเร็วมาก เนื่องจากเขา เอ ไอ เนี่ยจะช่วยในการคิดว่าสัปดาห์ที่ หนึ่ง สัปดาห์ที่ สอง สัปดาห์ที่ สาม ควรสอนอะไรนะครับ ก็เลยทำให้ผมทำงานในเรื่องของการทำแผนการเรียนรู้ได้ไวขึ้นครับ
สร้างสิ่งที่คิดออกมาเป็นรูปธรรมได้ สามารถมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เขาคิดเวลาเขาสร้างมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องมีทักษะด้านกราฟิกเยอะ สามารถสร้างงานกราฟิกต่างๆได้ครับ
ตัวอื่นๆที่เราเคยใช้งานมันก็มีบางส่วนที่ยังไม่ตอบโจทย์เรามากนักสำหรับ BIGBOT เอ ไอ ส่วนใหญ่จะตอบโจทย์เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ใน main ทางการศึกษา แล้ว BIGBOT เอ ไอ ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเขียนแผนได้ด้วยนอกเหนือจากการออกข้อสอบ ซึ่งที่เหลืออย่างอื่นเนี่ยเขาจะสามารถออกข้อสอบได้เพราะเราจะใช้เรื่องนี้เป็นหลักอยู่แล้ว
แต่ก่อนเนี่ยเวลาจะเขียนโปรแกรมให้กับวิไลเช่นทำแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยผมจะใช้เวลาในการศึกษาค่อนข้างนานเลยกว่าจะได้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมได้ลองสร้างแอปตัวหนึ่ง e-check-in ของวิไลนะครับก็คือใช้เวลาสร้างประมาณอาทิตย์หนึ่งโดยใช้ เอ ไอ ในการช่วย gen code ในแต่ละหน้า เรื่องของการดีไซน์เนี่ยจะ gen ได้ดีมาก แล้วเราค่อยมาดัดแปลง ผมก็มองว่าถ้าเด็กได้นำตรงนี้ไปใช้ในอนาคต ผมว่าเด็กน่าจะเขียนโปรแกรมได้ไวขึ้นครับ
งานวิชาการช่วยให้เราได้ข้อมูลครบมากขึ้น ย่นระยะเวลาในการทำงานทางด้านงานวิชาการครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนแผน หรือแม้แต่กระทั่งเราต้องการเนื้อหาเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ เอ ไอ ของ BIGBOT เนี่ยช่วยให้เราทำงานได้ไวขึ้น พอรู้จักกับ BIGBOT เอ ไอ ปรากฏว่าเออมันทำให้เราทำงานง่ายขึ้น ไวขึ้น ทันกำหนดการมากขึ้น